3 2 1เชิญเลยครับ
กว่าปีครับที่ผมเป็นเจ้าของรถยนต์ MG4 X คันนี้นะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่รถผมนะ คันนี้รถทดสอบครับ ผมต้องบอกเลยว่า MG มีพัฒนาการอย่างมากครับ และในปีนี้นะเขาได้แนะนำรถ Performance 2 รุ่นด้วยกันหนึ่งคือ MG4 xpower ที่ผมไปลองมาแล้วครับ และอีกคันหนึ่งผมยังไม่เคยลองนั่นก็คือ MG Cyberster นั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณ MG มากครับ ที่ให้เรามามีโอกาสลอง MG Cyberster เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มย่อยแรก ๆ เลยละกันนะ เดี๋ยวเราไปลองดูครับในลานทดสอบที่ทะเลสาบเมืองทองธานีว่า เจ้า MG Cyberster มันจะขับสนุกแค่ไหนครับ เอาละครับ เข้ามาภายใน MG Cyberster คันที่เป็นคันทดสอบนะครับผมบอกเลยว่ามันมีจุดต่างนิดนึงนะครับคือคันนี้เนี่ยมันเป็นสีเรียกว่าเป็นสีคู่เทาขาวนะครับ ซึ่งจริงๆสีคู่เนี้ยจะเป็นสีในตัว Silver Bullet นะครับ ซึ่งเราไม่เคยเห็นเนาะจริงๆสีเนี้ยผมว่ามันดูสะอาดตา และจริงๆมันดูสวยกว่าที่ผมคิดเสียอีกนะครับ แต่ว่าสีปกติในตัวสีแดงครับถ้า MG Cyberster สีแดงหรือสีเหลืองมันจะต้องเป็นสีดำแดงครับอ่ะไม่รอช้าขับกันดีกว่าครับ เกียร์
เกียร์อยู่นี่
อยู่นี่เออ
นี่ครับซ้ายล่าง
พอมันเป็นเกียร์ปุ่มเราก็จะงงๆนิดนึงนะครับ
นิดนึงครับไฟเลี้ยวอยู่ทางซ้ายเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะมีกล้องขึ้นครับทางซ้ายขวาเลย
อ๋อ
ถ้าเป็นมุมมองด้านซ้ายจะขึ้นที่จอนี้
อ๋อสลับจอกัน อ๋อ
แต่เวลาสมมติถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังอะไรกล้องก็จะติดตัวจอที่ด้านขวา
กูด ขวาอ๋อ
ครับผม
โอเค ตอนนี้เราก็ walking speed ไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ผิดเลนนิดนึง
คือบอกก่อนครับว่าผมเคยขับ X Power มาแล้วเนาะแล้วพอตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าช่วงล่างมันแน่นกว่าเนี่ยแค่ขับผ่านความเร็วต่ำๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งก็คือล้อด้วยนะเพราะว่าล้อมันค่อนข้างจะเป็นล้อที่ใหญ่กว่ายางแก้มเตี้ยกว่านะครับ
ไปเลยครับ ก็ station แรกเป็นทดสอบอัตราเร่งนะครับอยากให้ลองดูตัว
ครับ
track ไปเลยเป็นตัว super sport ไปเลย
อืมได้ ปึ๊บ
พอกดปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนธีมนิดหน่อยเป็นสีแดง
อ่า
นะครับ3 2 1เชิญเลยครับ โอเคประมาณ
โอ้โห แรงใช้ได้ <laughs> หุยแป๊บเดียวร้อย สุดสุดจริง
ก็ station ต่อไปก็จะเป็น slalom นะครับ
ครับ
เราเริ่มจากซ้ายก่อน
อ่า
ตอนนี้ยังอยู่ในโหมด track อยู่นะครับ
ครับ
ได้ครับ พร้อมแล้วเชิญเลย
อ่า อันนี้จะลองเรื่องการควบคุมนะครับสำหรับ slalom เฮ้ยมันคมใช้ได้เลยนะ
ดู handling
คือรถ Roadster เนี่ยมันเคยขับอยู่ ก็มี Z4 กับ MX5 แต่อันเนี้ย อาการมัน ใกล้เคียง MX5 แต่ MX5 มันพลิ้วกว่า เพราะว่า MX5 มันเบากว่าด้วย เล็กกว่า เบากว่า
ตัวนี้เป็น station lane change สุดท้ายเลยนะครับ
ครับ เอาละ lane change ไป เอาสัก 65 ครับ
รถมันเหมือนจะเสียอาการแต่ว่ามันเอาอยู่
มันเอาอยู่ เออ ใช่ เฮ้ย มันใช้ได้เหมือนกันนะ คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่เรามาลองเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการลองสั้นๆนะครับ ซึ่งจริงๆร้านเนี้ยก็จะเป็นร้านที่ลูกค้าทุกคนที่สนใจรถก็สามารถมาลองได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ลงทะเบียนที่บูธ MG ในงานมอเตอร์โชว์นะ แล้วก็ลงมาลองได้เลยนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็จะมีน้อง
Instructor
instructor
นะครับ
ครับคอย guideline ให้นะครับ หรือถ้าแบบคิดว่ากลัวจริงๆ instructor ขับให้ได้ไหมครับ
ขับได้ครับขับให้ดูได้นะครับลองมานั่งดู
อ่า
feeling ได้
นะครับ ก็ จริงๆ วันนี้แบบแค่น้ำจิ้มนะ แต่แค่น้ำจิ้มเรารู้สึกโห มันก็เอาเรื่องเลยนะ โดยเฉพาะอัตราเร่งนี่แบบไม่ธรรมดา
อัตราเร่งยิ่งกว่าหลังติดเบาะอีกตอนนี้
ใช่ คือแบบ คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่เราบอกได้อะคือ มันแรงแน่ ส่วนช่วงล่างเนี่ยมันจะออกแนววันนี้พื้นที่เราวิ่งอะมันเป็นลักษณะของคอนกรีต
คอนกรีตที่ไม่เรียบด้วย
ใช่ครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเอาอยู่นะ ยกเว้นว่าคุณเร่งแรงแรงแรงแบบแรงมากจริงๆ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ถือว่าก็น่าจะสุดเหมือนกัน
ถือว่า ใช่ครับ
<laughs> ก็ถือว่ายังเอาอยู่นะครับ ผมเนี่ยจะมีปัญหากับเกียร์ปุ่มนี่แหละ
นิดหนึ่งนี่ก็กล้องเวลาถอยหลังก็จะอยู่ด้านขวามือมีลายไกด์ปกติครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็บอกเป็นเซนติเมตรว่าสมมติถ้ามีตัววัสดุอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ บอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค โอ้
โอเคเลย
กด โอเค ขอบคุณมากครับ
ได้เลยครับ
ครับ วันนี้ครับกับ MG Cyberster สัมผัสแรกของผม บอกเลยว่าโคตรประทับใจ แอบเสียดายอยู่นิดนึง คือตอนนี้นะครับ เดือนเนี่ยเขาก็สนใจแหละ MG Cyberster เนี่ย แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆ ประเด็นคือมันไม่ใช่รถคูเป้
นะครับ
มันเป็นรถ Roadster ซึ่งความเป็น Roadster เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณไปได้ 2 คน แล้วเพื่อนๆก็ทราบเนาะว่าตอนนี้บอลเนี่ยก็พูดตรงๆมีลูกชายนะ1คนนะครับ ซึ่งอยากจะพาเขาไปไหนมาไหนนะครับ ซึ่งการที่เราจะพาไหนไปไหนมาไหนได้เนี่ยรถมันต้องรองรับประมาณ 4 ที่นั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dog seat ก็ได้ หรือจะเป็นแฮชแบ็กหรือเป็นซีดานอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมมองอ่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่า Roadster มันไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมองว่า Roadster ไม่ตอบโจทย์นี่ครับ เขายังมี MG4 xpower ตอบโจทย์คุณอยู่ แต่พอผมบอกว่า เฮ้ย เราเอา MG4 xpower ดิ ก็โดนตอบกลับมาว่า อ้าว ก็มี MG4 X ไม่มี power อยู่ที่บ้านแล้วไง แล้วจะเอา X power ทำไม อ่ะโอเค งั้นก็ไปว่ากันนะครับ แต่ว่าถามผมวันนี้นะกับ MG Cyberster ส่วนตัวผมมองว่ารถเนี่ยมันขับดีประมาณนึงเลยนะครับ วันนี้ที่เราลองชัดๆเลยคือเรื่องอัตราเร่งแป๊บเดียวแวบเดียวจริงๆนะ แล้วก็ข้อที่2นะครับ ช่วงล่างแน่นแน่นประมาณนึงเลยนะครับ คือ ถ้าคุณนึกไม่ออกอ่ะ คือผมก็เข้าใจแหละว่าไม่ใช่ทุกคนที่เคยจับรถ High Performance แต่อย่างบอลอ่ะเคยจับพวก AMG นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวพวก 43 53 มาบ้างอยู่เนี่ย ผมบอกเลยว่าช่วงล่างมันแน่นประมาณนั้นเลย เผลอๆจะแน่นกว่าด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ตอนที่เราปรับโหมดนะครับ แต่ละโหมดเนี่ย โดยเฉพาะวันนี้เราขับในส่วนของ Super Sport Mode เนี่ย รู้สึกได้เลยว่าพละกำลังของมันเนี่ยค่อนข้างแรงเร้าใจเอาเรื่องอยู่พอตัวนะครับ ไอ้ความเอาเรื่องของมันเนี่ยแหละนะทำให้รถคันนี้เนี่ยขับสนุกสนุกจริงๆ แล้วในส่วนของสถานีสุดท้ายที่เราได้ลองนะครับ ก็คือเรื่องของ handling นะครับ ซึ่งการ handling ของรถเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า วันนี้ที่ลองเนี่ยเข้าใจว่าพอเป็น Super Sport เนี่ยมันเป็นลักษณะของใช้ระบบขับ 4 เพราะรถคันนี้มันมี 2 มอเตอร์เนาะ514 แรงม้า 725 นิวตันเมตรเนี่ยมันมี 2 มอเตอร์ เวลาเราขับไปเนี่ยเวลาเรา slalom เนี่ยนะครับถ้าแบบมันไม่ได้แบบอาการออกจริงเนี่ยมันก็อาจจะใช้ขับหลังเป็นหลัก แต่พอมันออกปุ๊บมันใช้ขับ 4 เลยนะครับ อันนี้เท่าที่รู้สึกนะ แต่ว่าจริง ๆ มันจะเป็นยังไงเนี่ยเอาไว้รอให้ MG เขา ให้เรายืมไป test บนถนนดีกว่า ผมบอกเลยว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้ แล้วถ้ามีโอกาสผมอาจจะขอ MG ไปลองขับในสนาม ซึ่งเป็นสนาม ที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ วันนี้เอาเป็นว่าลองสั้นๆ แล้วกันสำหรับ MG Cyberster ครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ เทปนี้ถือว่าเป็นเทปเรียกน้ำย่อยแล้วกันของ MG Cyberster อย่างที่บอกครับ ใครสนใจมาลองได้ที่บูธ MG ในงาน Motor Show ครับ มีตั้งแต่วันนี้นะ ไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนครับ สนใจมาได้เลยครับ ส่วนวันนี้ลาละครับ เดี๋ยว เอาเดือนมาป้ายยาดีกว่า ต้องมาต้องมา ไปแล้วครับ